เปิดบ้านบนเขาสวยหรูมากของดาราหนุ่มนึกว่าโรงแรม นักแสดงหนุ่มคังกียองเจ้าของบทบาททนายมยองซอกจากซีรีส์เรื่อง Extraordinary Attorney Woo ได้เปิดใจกับสื่อสปอร์ตโซถึงตัวละครของตัวเองว่า จองมยองซอกละเลยครอบครัวของเขาเพราะเขาเลือกงานมากกว่า แต่ผมพยายามสนุกกับชีวิตประจำวันของตัวเองไม่เต็มที่เหมือนกับจองมยองซอก ผมชอบคอนเซปต์ของคุณพ่ออเมริกัน ความฝันของผมคือการที่ได้เป็นคุณพ่อที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว ย่างเนื้อในสวนและได้ทำทุกอย่างที่ต้องการ ผมทำตามความฝันนั้นควบคู่ไปกับการเป็นนักแสดง